คือ Prairie Dog รุ่น Heavyweight นี่คือฮังเล นี่คือติ๊ตี้ตัวใหญ่ ติ๊ตี้ ติ๊ตี้ ฮังเลมาเล่นกับติ๊ตี้เร็วเด็กตัวใหญ่เท่ากันโอ้ยฮังเลขี้โวยวายเหรอ ฮะฮังเลโวยวายเหรอ ฮัง ติ๊ตี้ ติ๊ตี้มายืนด้วยกันเร็ว แล้วมาติ๊ตี้มา ติ๊ตี้ ไอหมูอ้วนฮังเล ติ๊ตี้มายืนข้างๆฮังเร็วเรามาดูไซส์กันเดี๋ยว ติ๊ตี้มาเร็ว ติ๊ตี้ ดีมากเลยฮังเลนี่ตัวเท่ากันเลย นะ ว้า ใหญ่ไหม มันเริ่มเทิมเลย นี่มาดู โคโลอยู่นู่น กับแกงโฮะนะ แกงโฮะโคโล นั่นสองตัว เอตีหมูอ้วนฮังเลไป ฉันไม่เล่นกับเธอฉันไม่เกาเธอไปเล่นกับเพื่อนไป มีเด็กใหม่น้องใหม่ของพี่ฮังเลกับพี่แกงโฮน้องโคโล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลยิ้มไหน นะ นี่ ผมชื่อเด็กชายโคโลครับเป็นน้องของพี่แกงโฮกับพี่ฮังเล อ่ะเกาให้นะ นู่นดูฮังเลอ้อนเขาซะแล้ว นี่แกงโฮมา แกงโฮ โคโล
ไม่เห็นสวยอะ
นี่ก็มีเพื่อนๆมาเล่นกันเต็มเลยนะ หลายตัวเลยนี่เขากำลังทำบ้าน
วันกว่าเคยเจอ ไป2 วัน อยู่ดีก็โผล่มาจาก
ติ๊ตี้ฮังเล โคโล แกงโฮ